ไข่มดแดงกับอ่าหยอดอ่าผักเมี่ยงมันผมนะครับหรือว่าหยอดเกี้ยงมันเรานะครับ นี่ครับผม อืม ไปกับป้านป้าน กล้องนี้ครับมีเพียงปีละครั้งครับผม ราคาลูกกับแป้งอยู่กับอ่าอ่ากินยาอยู่เหมือนกันในในช่วง นี้นะครับแต่มันกับผมอ่าได้อยู่ครับผม มากับมา แกงเลียงไข่มดแดง ได้หยดแก้มบ้านเรากับผม แกงแกงมันบานที่กินตั้งแต่เด็กๆกับผม ครับขอบคุณมากครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาช่องผมผมด้วยนะครับในช่อง อ่าโกหนุ่ย ชาแนลกับผมได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับผม ขอบคุณมากครับผมมา มาเล่นกันเลยครับ นี่ครับเม็ดเม็ดเม็ดเต้าเต้าพี่เลยนี่ อืม เกี่ยวไปดังป๊อกป๊อกกรึบในปากก็เลยครับสุดยอดสุดยอด ต้มเลยกับตีรากาเป้งพอเวลาอยู่ไปย้อนมาเร่งก๊อบเจ็บเจ็บเจ็บไปเร็วนี่ อืม กับผม แกงเนี่ยกับหยดเตี้ยงกับผมมาเราปักบานบานบานปี อืม รสน้ำกับเปรี้ยวๆได้ด้วยครับผม ชุดเบอร์เลย อืม ครับเมนูใกล้เหมือนกันก็จำได้เลยเมนูกับผมนะว่าเป็นแกงเลียง เป็นลาบเป็นก้อยหรือว่าตำไก่เจียวกะ กะด้วยผมตำไก่เจียวกะ น่ากิน มากับอีกกำนึงกำกำเจมๆเลยเนี่ย อันนี้กำตัวๆเลยครับ อ่า ไข่ล้วนๆกับไข่ล้วนๆ ของปีนี้ อืม กับผมเนี่ยว่าผมนะครับผมทำคลิปออกมาคือผมจะกินอาหารได้ทุกๆปากกับผมหรือว่าอาหารตัวไป กับผมจบกินอาหารจบจบทำอาหารอดีตผมเคยทำอาหารมาก่อนเป็นคุกที่ภูเก็ต ก็เลยทำอาหารใต้มั่งทำอาหารไทยอาหารอีสานมั่งทำอาหารฝรั่งมั่งผมก็ต้องทำให้เป็นทุกทุกทุกแนวแล้วก็ต้องชิมแล้วก็จบอีที่จะกินมันด้วยแล้วก็ เนี่ยครับแล้วมาออก เดี๋ยวมาตำวันนี้นะครับผมตำก้อยมั่ง ก้อยเนื้อมั่งแกงต้มปลามั่งผัดเผ็ดปลาดุกมั่งเดี๋ยวเตี้ยจะนิดเตียวว่าวันนี้ได้วัตถุดิบได้มานะครับผม อย่าหวานนะอย่าดราม่านะครับผมผมจบกินน้ำตกตกปลากล้องมาติดใจครับผมผมไม่เป็นอาหารที่อร่อยมากเลยครับ อาหารเมืองไทยทุดยอดครับผม ครับผมโดยโดยเฉพาะแกงส้มนะครับผมผมชอบกินมากที่สุดเลยแกงแกงส้มผมตัวมามากับแกงส้มแกงกัว มากับหนึ่ง มาครับเต็มเต็ม กำหนดโต๊ะกับ แกงเลียงกับปักว่านวันนี้ ก็ หยดเกลี้ยงบ้านเรากับปักใต้ อ่าครับผม อืม ครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกๆการติดตามครับผม มาครับรสน้ำเปรี้ยวๆอ่ะได้ได้ก็ อืม ที่มันจะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ในปากกับผม มันมันกรึบกรึบด้วย มา นี่น้ำผลผลผลกับไก่ อืม อืม นี่กับกล้องดีพี่ละกังกับผม แล้วก็ลูกกระเป้ง ตัวนี้นะว่าต้องอยู่ประมาณรูนัก ที่อร่อยนะว่ากับผม อ่า วันนี้มากินกล้องทุ่งวันนี้กับผม อืม เกี่ยว อ่าหลูมันกรึบกรึบ แล้วกล้องในก็เป็นน้ำอ่า มากับผมมา เต็มเต็มมีคำผมกับผม ก็เต็มเต็มมีคำผมดังกรึบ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 ใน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 ปากทุกยอด อ่า เต็มเต็มอีกหนึ่งคำ จัดไป อืม ผมไปย้อนไปย้อนมาแล้วกล้องวันนี้กล้องมาต้นเถียงกับผมเอามาล้างเอามาทำได้กาเท็ดแข่งกันเนี่ยมาอัดมันนี่ ลงคลิปยูทูบในตอนเย็นวันนี้ครับผม เอ้ยได้ได้แรงออกได้แรงก็ กล้องดีกล้องกล้องช่วงวันนี้ แล้วกาแป้ง ได้กินนักตี ปีละครั้งกับปีละครั้งหนึ่งปีมีครั้งเดียว ไข่มดแดงยำไข่มดแดงก้อยไข่มดแดง หรือว่าเป็นไข่เจียวมดแดงครับสุดยอดครับผม ทำได้หลายเมนูครับ กล้องดีกินตั้งแต่เด็กๆอืม นี่กินอย่างด้วยกรึบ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 มันมัน อืม อ่าครับ นี่ครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกการทุกการติดตามครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมได้ให้ผมได้มีแรงทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอผมจะอ้ามาแล้วนะครับ อย่าหวานนะครับอย่าดราม่านะครับผมเป็นคนใต้จริง ผมชอบอ่านปากใต้อันเป็นอันเป็นตีหนึ่ง แล้วก็ชอบอ่านตุกๆปากก้องมาเตียไต้ครับ มันกินว่าตุกๆปากเลยครับผมชอบอ่านตุกๆปาก ผมอยากเป็นคนทำมันอยากกินมันอยากทำปัดกับมันว่ามันจะเป็นปลื้อ ก็เลยชอบชอบชอบกันเลยเนี่ยครับ ผมชอบอ่านตั้งที่ปากก้องมาเตียปาเตียไต้นี้ครับผม สุดยอดครับผม อืมขอบคุณครับ อีกครับนึง